สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fears to Fathom รู้ไว้ให้ผวา ให้เสียงภาษาไทยโดยผมเองครับ ก็เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เอาเรื่องราว คนที่รอดในเหตุการณ์ที่มันน่ากลัวหรือว่าเสี่ยงตายมานะครับ ซึ่งเขาก็จะมาเล่าให้ฟังในเว็บไซต์นี้ fearstofathomstory@gmail.com แล้วก็ไปเล่นดีกว่าครับ ภาคแรก Home Alone 20 นาที อุ้ย ผมว่าน่าเล่นมากนะ Fears to Fathom Home Alone July 12
ผมไม่ได้เขียนนี้ขึ้น Reddit เพราะว่าอยากให้มันโดนเรียกว่าเป็นเรื่องแต่งหรอกนะ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมควรจะเริ่มจากตรงไหน ผมว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยแล้วกันนะ ตอนนั้นเป็นช่วงฤดูกลางฤดูร้อน พ่อแม่ของผมต้องออกจากบ้านเพราะว่าพวกแกจะต้องไปทำงานน่ะนะ หมายถึงแบบไปทำงานข้างนอกแบบนี้ ซึ่งนั่นหมายความว่าผมต้องอยู่คนเดียวในวันหยุดนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนุกดีนะ ผมรู้สึกว่าผมจะต้องพูดถึงตารางการนอนหลับของผมสักหน่อยละ เพราะว่าตอนนี้มันค่อนข้างที่จะวุ่นวายและก็แย่มากเลยนะ ผมเนี่ยจะนอนกี่โมงแล้วผมจะตื่นกี่โมงก็ได้ในเวลาของวัน และแน่นอนว่าผมจะต้องวางแผนที่ต้องแก้ไขมันด้วยนะ เพราะมันไม่ค่อยดี
โอ้ย นี่มันเสียงอะไรเนี่ย โอ้ยมึนไปหมดแล้ว โอ้ย น่ารำคาญเว้ย โอ้ย นี่มันอะไรเนี่ย อู้บ้านสวยนะเนี่ย โอ้ เรากด C กดย่องได้ด้วยครับทุกคน ผมไม่มั่นใจนะ เราต้องทำอะไร แม่โทรมา แม่ส่งข้อความมา เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เรามีข้อความ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อไหร่พ่อแม่จะกลับมาเหรอ ลูกจ๊ะ พ่อและแม่เนี่ย เดี๋ยวจะกลับไปประมาณวันจันทร์นะ ไม่ใช่ว่าแม่บอกไปเมื่อวานเหรอ อ๋อ โอเคครับ ดูแลตัวเองด้วยนะลูก หลับให้เป็นเวลาล่ะ เมื่อไหร่ผมจะได้ Xbox อะครับแม่ ตามที่แม่สัญญาผมอะ ผมหมายถึงถ้าแม่ได้ส่วนลดอะนะ แล้วก็คืนนี้ผมขอให้มาสันแล้วก็จอร์จมาหลับกับผมได้ไหมครับคืนนี้ มาค้างคืนกับผมได้ไหมครับคืนนี้ เพื่อการบ้านน่ะ แน่นอนจ้ะลูกรัก ลูกสามารถโทรหาแม่ได้นะ ถ้าต้องการอะไร แล้วก็ให้แน่ใจว่าเป็นพวกเขาก่อนที่จะเปิดประตู หรือจะส่องผ่านประตูแมวก็ได้นะจ๊ะลูก หรือผ้าม่านก็ได้ ดูแลตัวเองด้วยนะลูก แน่นอนครับแม่ พ่อและแม่เนี่ยอาจจะกลับไปประมาณตอนอาทิตย์เย็นๆนะ ทำไมแม่ถึงเป็นห่วงผมจัง ทำไมแม่ถึงระแวงจังเลย ผมอายุ14แล้วนะ อ๋อแปลว่าเดี๋ยวผมจะไปนอนนี่แล้วกันนะ ผมขอไปงีบ เนี่ยผมอยากจะสั่งพิซซ่ามา yes ไม่ต้องสั่งอะไรหรอกนะลูกรัก แม่ทำลาซานญ่าให้แล้วตอนเช้านี้ ให้ไปดูที่ตู้เย็นเลย โอเค นี่คือข้อความจากเพื่อนเรานะครับ ผมจะอ่านให้หมด ว่าไง โย โย พรุ่งนี้ไปบ้านเจสสิก้าไหม แม่ไปสิ ได้ยินว่าจอร์จก็ไปนะ แล้วนายอะว่าไง ไม่รู้ดิ อะไรล่ะ ไม่ใช่นายบอกเหรอว่านายจะไปหาเธอเมื่อวานน่ะ ก็เธอไม่ได้มาน่ะ เหมือนฉันไม่สำคัญกับเธอเลยอะ นายสำคัญ อย่าเอาตัวนายไปคูณกับ ความเร็วของเวลา จากนั้นก็เท่ากับพลังอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้มันพูดภาษาเคมีหรือฟิสิกส์อะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรา โอ้ย โอ้
อย่าถามผม เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ ๆ ผมถึงไปห้องพ่อแม่
เราไปกินลาซานญ่าดีกว่า โอ้ รู้สึกหิวๆแล้ว โอ้ อุ้ย เดี๋ยว ทำไมมัน อู้ ทำไมบรรยากาศมันน่ากลัวอย่างนี้เนี่ย นี่บ้านกูเองแท้ๆ ให้ตายเถอะนะ อาหารเย็น เฮ้ย อาหารเย็นเราก็ต้องไปอุ่นสิครับ เปิดไว้ก่อนแล้วกันนะ พอดีผมไม่ชอบอะไรมืดๆ ประเด็นคือผมไม่สามารถลดเสียงเพลงในระหว่างเล่นได้ อ๋ออะไรมันแย่งกันเหรอ ได้แล้วสัญญา
ผมอยากดูทีวีตอนกินอาหารร้อนๆอุ่นๆ
ผม เออกินดีกว่า อืมอร่อยจังเลยที่แม่ทำเนี่ย ทำไมรสชาติมันเหมือนของฟรีเลยวะ โอ้ยกินเหมือนหนูตายเลย
พอผมกินอิ่มหนังตาผมก็เริ่มหย่อน
เลยรู้สึกง่วงเอ้ยง่วงยังเลย อยู่ๆก็ง่วงอะไปนอนดีกว่า โอ้ยแล้วก็ รายการอะไรเนี่ยรอบหน้า หลอนชิบหายไม่เปิดดูแล้ว เมสันทักมา2 message เฮ้ยเพื่อนเราดีกันนะ เฮ้ยดูเหมือนว่าฉันจะไปไม่ได้นะเพื่อนอยู่ๆมันก็แบบ มีอะไรมาทำให้มันยุ่งนะ เฮ้ยแต่ว่าพรุ่งนี้นะต้องมาบ้านเจสสิก้านะเว้ย โทษทีนะเพื่อนเดี๋ยวต้องเจอนายพรุ่งนี้นะ อย่าลืมทำการบ้านเคมีล่ะ แน่นอนเพื่อนพอทำเสร็จแล้ว แต่พอทำเสร็จแล้วแล้วก็ไปนอนประมาณนั้น โอ้ยเราต้องทำการบ้าน เฮ้ยครูให้การบ้านเคมีอีกแล้วเบื่อจังเลย แต่ช่างเถอะ ทำการบ้าน เฮ้อ
การบ้านน่ะแค่ไม่กี่ชั่วโมงมันก็เสร็จแล้ว เอาล่ะพอเราทำงานเสร็จก็ถึงเวลานอนแล้วสินะ
เฮ้ยแม่ อย่าอยู่กันดึกนะลูก แล้วก็ อย่าอยู่กันดึกมากนะลูกๆแม่ไม่อยากได้ยินจากมิสพอลล่าจากครั้งนี้อีกล่ะ เหมือนแม่เราจะไม่รู้นะครับว่า เพื่อนเราว่างเพื่อนเรายุ่งเขาเลยไม่ได้มา โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาละนอนดีกว่า อ๋อต้องแน่นอนต้องปิดประตูเสมอครับทุกคน ก่อนนอน เกมนี้มันจะสอนทุกคนเองครับว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ผี แต่เป็น โอ้ยสัตว์ นี่จะเด็กปวด โอ้ยหิวน้ำจังเลย ลุงงี้น่าจะหยิบแก้วน้ำมาด้วย ให้ตายเถอะ โอ้ เสียงโคตรแมน อะไร ไม่ใครอยู่ที่ประตูน่ะ เฮ้ยเหี้ยใครวะ อะไรอะ click to hide เดี๋ยวอะไร เกิดอะไรขึ้น ไอ้เหี้ยนี่มันน่ากลัวกว่าที่กูคิดไว้ เฮ้ยเหี้ยอะไรแม่ โอ้โหเหี้ยรีบตำรวจไปเลย อย่าเปิดประตูอย่าเปิดประตูไปไปไปเลย โอเคแม่บอก ฟุบฟุบฟุบปิดปิดปิดโอเค โอ้ เหี้ยโอ้เดี๋ยว โอเคทุกคนตอนนี้ผมว่าเราปลอดภัยแล้ว พอเราส่งมาน่ะ พูดว่าเขา เชี่ยมันกดกิ่ง เดี๋ยวนั่นใช่ คุณพอลล่าหรือเปล่าอ่ะ ทุกคน นั่นใช่คุณพอลล่าหรือเปล่าเดี๋ยวนะ นั่นคืออ๋อพอลล่า เห็นเธอไหมมันเป็นพอลล่าที่ประตูน่ะแม่ขอโทษนะแต่ทุกอย่างจะโอเค โอเค เหรอ แต่แม่บอกว่าอะไรนะ อย่าเปิดประตูไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม ผมว่าเราไม่ควร ไม่เอาวะผมไม่เสี่ยงดีกว่า ผมจะซ่อนอยู่ใต้เตียงนะ แต่ถ้ามันนานๆแล้วยังเขายังไม่ไปจริงๆก็ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยนั่นไงบ้านพอล่าเขาเปิดไฟหมดแล้วอ่ะ มันหมายความว่ายังไงวะ ทุกคนว่าไงอ่ะ มา Please help HD ผมไม่ควรจะออกไปครับ ถ้ามีสถานการณ์แบบนี้ พุ่งตรงผมไม่กล้าจริงๆ อย่าลืมนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในบทบาทเด็กอายุ 14 ใช่ Fears to Fathom เนี่ยจะเป็นเกมที่สอนเราว่าไม่ว่าคุณจะเป็น ผู้ชายอกสามศอก เป็นเด็ก เป็นอะไรก็ตามเนี่ย คุณสามารถกลายเป็นเหยื่อได้หมด อุ้ย ปิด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 เดี๋ยวนี้ ไม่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 ใครวะน่ะ เดี๋ยวนั่นใคร เดี๋ยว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 อะไร พ่อแม่กูยังไม่กลับมา Who you are Who are you มึงคือใคร โอ้เชิด โอ้เมื่อกี้กูหลอนแดกเลย เมื่อกี้มัน อะไรวะน่ะ เฮ้ยตำรวจมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตำรวจมาแล้วใช่ไหมเรารอดแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวผมยังไม่ออกด้วย อะไรอ่ะ เพลงขึ้น Survival เอาชีวิตรอด เอานี่เรารอดแล้วเหรอ เฮ้ยทุกคนตำรวจมาแล้ว โอ้ เพลงสดใสเชียวนะมึง อารมณ์เหมือนเอาชีวิตรอด โอ้มาแล้วเชื่อไม่มีโจรใช่ไหม อุ้ยอ้ายายาย